งานนี้ก็น่าเบื่อได้วิ่งไปมามาวิ่งไปมา ช่องหลักที่คนดู ช่องหลักคนดูน้อย เลยนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอามาให้ดู ดูดูนะ ช่องหลักกับคนดูน้อยมาก เนี่ย ช่องหลักคนดูน้อยมาก เนี่ย เข้ามาแล้วนะ แต่กับกล้อง เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คลังวิดีโอนะครับ ผิดอันครับ อ่ะวิดีโอของคุณ เรียงลำดับจากที่มีคนดูยอดมากที่สุด จะเป็นลิขสิทธิ์ครับ สาม อันนี้ไม่ใช่สามสิบเก้าเนาะสามจุดเก้านะครับ อะไรวะ
แต่ถ้าเขาพิเศษนี้มึงไปคนเดียวนะ มึงต้องเงียบ เฮ้ยมึง เดี๋ยวคนอื่นๆแม่งจะรู้ จะเปรียบเทียบ
เพียบเพียบ
คือ แต่ถ้ามึงไม่เอาไม่เป็นไรคนที่ทำให้กูอะกูมีเพียบคือกูขอเพิ่มเป็นสามแสนห้า
ไม่เป็นไร กูอ่ะมีเพียบ ไปสามแสนห้า สองแสนห้าแล้วมึงอย่าซ่า
สองแสนห้าแล้วมึงอย่าซ่า มึงไม่คิด
ว่า
ว่ามันเสี่ยงไปเหรอวะคดีฆ่างั้นกูวางสาย
ดีค่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งวางคือตะกี้กูใจหายกูน่ะคิดนานเพราะชีวิตมีความหมายมึงทำใช่ปะ
ยังจะเป็นที่กูใจหาย เพราะชีวิตคือความหมาย
เออท
จะทำ
รอฟังข่าวดีขอบใจหลาย
ใจไหล แต่นี่นะ น้องๆยอดดู สามพันเก้าร้อยแปดสิบสองคน ซึ่ง ยอดดูนี้อันนี้มากที่สุดในช่องแล้วนะ ยอดดูน้อยมากขนาดนี้มากที่สุดในช่องแล้วนะ อันดับสองอะไรมา อันดับสองเป็น เป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ ห้าห้าห้า ยกครัว อาร์ ที พี ซี อาร์ ห้าห้าห้า ยกครัวไปดูกันเลย
กูสิบอกแม่กูว่ามึง ไปเจ๊ กูสิบอกแม่กูว่ามึง
นอนชั้นบนนะ แต่ห้องโฟกัสครับยังไม่หมดแค่นี้นะโฟกัสนี่แบบโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดมากไหนกันพาทัวร์หน่อย
ซึ่ง คนดูแค่เท่าไหร่รู้ป่ะ เดี๋ยวเข้าดูนะ
ถ้าเกิดห้องแบบเรายาวกว่านี้แบบคงจะแบบ
ดูนะ
ไปนู่นเลยนะห้องเลย
ยอดดูเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองคน
เดี๋ยวเราจะมาเอาชีวิตรอดในห้อง